โอเค双将瓜，三将瓜进，dead moons， OK， dead moon。
ก็คิดว่าเท่าที่เช็คดูนะฮะในขณะนี้ปูปิสก็พอใจอยู่ระดับ ที่ดีระดับหนึ่งเลยนะที่ที่ที่ดีก็คือว่าอาการบาดเจ็บ ของที่เคยมีอย่างเลิศชายก็กลับลงมาเล่นแล้วซาปาที่เจ็บไปก็ตอนนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะฮะและที่เหลือก็จะเป็นเจ็บ เอ่อเคล็ดขัดยอกเล็กๆน้อยๆซึ่งน่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้นะครับเพียงแต่ว่าทำยังไงให้นักกีฬาเนี่ยเรื่องความสดเรื่องอะไรแล้วก็ นะฮะความมุ่งมั่นที่ลงไปในสนาม ก็นัดนี้ก็คงเป็น นัดที่สำคัญสำหรับเรานะเพราะว่าการเริ่มต้นเกมเนี่ยก็จะเป็น ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกมแรกก็จะเป็นเกมที่ไม่ง่ายนักนะฮะแม้ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยถ้าเราจะมองว่า ไทนันซิตี้เนี่ยก็จะค่อนข้างใหม่สำหรับเกมชิงแชมป์เอเชียนะฮะแต่ว่าก็จะมีเรื่องความเร็วมาชดเชยแล้วก็ความแข็งแรงอยู่บางส่วนและที่ที่ น่าจะเป็นสิ่งที่เรา ไม่รู้ก็คือว่า เราไม่เคยเห็นไต้หวันอยู่ในเวทีนี้มันนานเพราะฉะนั้นจะจะไม่รู้ว่าจะควรจะลงแท็กวางแท็กติกแบบไรอย่างไรนะกับเกมนี้นะแต่ว่าก็ก็คงจะเป็นช่วงห้านาทีแรกหรืออะไรนี่ต้องต้องทำความเข้าใจกันก่อนแล้วก็ศึกษาศึกษาคู่แข่งพอสมควรในเกมแรก